ดวงชาวราศีตุล พ้นวันที่สามธันวา กดยังไงก็ไม่ลง นะครับผมกดใครอะกดตัวท่านเองนั่นแหละ ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีจะมากดดวงชะตาของท่านในวันนี้บอกได้เลยว่ายาก ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง นะผม นะครับตกตำแหน่งขออนุญาตมองไม่เห็นตกตำแหน่งพระจันทร์ครับผม แต่ผมเทพเทวดาโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ อำนาจบุญบารมีวาสนานะแปลว่าดวงชะตาเป็นขาขึ้น ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเทพแห่งพระจันทร์ส่งผลหนุนนำส่งดอกบัวมาสู่ตัวท่านก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อนให้ท่านพบภัยลีพินาศ นะผมศัตรูหมู่มารพังพินาศ นำกันแก้เรื่องราวต่างๆนะครับผมพบติดตัวไว้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพระแท้นะจ๊ะ ดีใหญ่ และพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมาร นะบางคนเรียกเหรียญแก้กรรมเคยได้ได้ยินไหมครับเหรียญแก้กรรมให้ทำไงพบติดตัวเอาไปวางไว้เฉยๆไม่ได้ให้พบติดตัวไว้นะครับเหรียญใจนะครูบาอาจารย์ปลูกเสกนะครับปีเก่านะครับสองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพระจันทร์นะผมจะนำพาซึ่งความประสมเร็จจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเกิดขึ้นตำแหน่งอะไรครับอารมณ์เพราะฉะนั้นวันนี้จะมีอารมณ์ ครับอารมณ์ขึ้นอารมณ์ดีอารมณ์ซ้ายอารมณ์ขวา ครับขึ้นอยู่กับดวงชะตาแต่ของท่านแต่ยังไงก็แล้วแต่เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องความรักเมตตามหานิยม ในดวงชะตานี้ใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนากดตัวท่านกดให้ลงกดไม่ได้ นะอย่ามากดเรามันคนละกระดูกกันดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเปิดไพ่เสี่ยงทายก่อน ตกตำแหน่ง นะครับตกตำแหน่งพระรามนะครับผมเกี่ยวกับความเป็นธรรม เกี่ยวกับนะครับผมความแม่นยำเกี่ยวกับ นะครับการเดินทางเพราะฉะนั้นนะผมพระรามนะครับหนุนนำโชคชะตา วันนี้จะทำกิจการอันใดก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นใครบางคนเข้ามาส่งมอบสิ่งของต่างๆนำพาซึ่งความสำเร็จใครบางคนชวนท่านออกเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆก็สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตานี้แก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดานำพาซึ่งความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาถือว่าเป็นวันที่ดีของท่าน นับใครบางคนเข้ามากดท่านทำให้ท่านตกต่ำย่ำแย่ ยัดเยียดสิ่งที่เป็นอัปมงคล ยัดเยียดสิ่งเชี่ยวชั่วร้ายนะครับใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ทำไม่ได้นะผมเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับชาวราศีตุล นะครับชาวราศีตุลเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเปิดไพ่ก่อนตกตำแหน่งอะไร ตกตำแหน่งพญายมก็บ่งบอกได้เลยว่านะครับผม ว่าชี้ชะตาผลกรรมที่ผลความจริงกับใครบางคนที่ทำกับท่าน ตกตำแหน่งพญายมเพราะฉะนั้นโทษฐานที่กลั่นแกล้งในโชคชะตาข้าพเจ้า และท่านทั้งหลายบ่งบอกได้เลยว่าศัตรูของท่าน เตรียมตัวจะต้องไปสู่ ครับผม สิ่งอัปมงคลสิ่งจังไรก็นรกนะผมไปสู่นรก รวบรวมสิ่งเหล่านี้ไปสู่ นะผมธรณีจะเปิดจะสูบลงไป นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะผมเปิดเผยความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในดวงชะตา ใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาไฟจะเผาผลาญ เร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาของเขาเอง จะดิ้นทุรนทุรายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆเหมือนมีดปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายไฟมันพะเล่าร้อนแผดเผา ศัตรูหมู่มารของท่านวันนี้ครับผมจะมาลายหายไปสิ้นมอยมวยไปกันหมด ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเปิดไพ่ก่อนนะจ๊ะ ตำแหน่งองคุลีมาน ครับในตำแหน่งองคุลีมานคือสำนึกผิด นะผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจงสำนึกเอาไว้เลยว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าเคยทำพลาดพลั้งข้าพเจ้าจะไม่ทำแล้ว นะผมไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาหรือจะเป็นเรื่องหนี้สิน ฉันจะไม่ทำฉันจะไม่ติดหนี้อีกฉันไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว นะผมทำสิ่งที่ไม่มีความสุขกับตัวเององคุลีเมียองคุลีมานบ่งบอกถึงธรรมที่บรรลุแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้กำลังจะสำนึกผิด ที่จะมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตอนขาขึ้นทำไมไม่เก็บเงิน เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งแบบนี้ในดวงชะตาของท่านตอนขาขึ้นทำไมไม่เก็บเงิน ไปใช้นู่นใช้นี่จ่ายนู่นจ่ายนี่เยอะแยะมากมายองคุลีมาตกตำแหน่งในดวงชะตาเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปท่านจะสำนึกและก็จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะครับในดวงชะตาของท่าน นะผมโชคชะตา ตกตำแหน่งพระพุทธ นะพระพุทธบ่งบอกถึงการสื่อสาร บ่งบอกถึงอำนาจนะครับผมบอกบ่งบอกถึงค้าขายเมตตา เพราะฉะนั้นพระพุทธตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตานี้จะค้าขายเมตตามหานิยมมันเกิดขึ้นกับตัวท่านเขาเรียกว่าไปติดต่อเจรจาการค้าการงานการเงินความรัก จะเป็นไปได้ด้วยดี มีคนเข้ามาติดต่อเจรจาค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ในวันนี้ผลวันนี้ไปด้วย นะผมเพราะฉะนั้นอำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา จะหนุนนำดวงชะตาให้ท่านเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด นะครับแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดามานำพาซึ่งความสำเร็จ นะครับปู่ฤาษีเปิดไพ่ขึ้นมาตกตำแหน่งพระ อาจารย์มองไม่เห็นแบบนึงนะ พระ นา พระนาทมุนี พระนา พระลานะพระราดาณมุนี นับเกี่ยวพันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ เอาเกี่ยวกับบูชาครูบรมครู นะผมบรมครู ทางวิทยาการการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นก็ทำนายก่อน เราตำแหน่งดวงชะตา มีปู่ฤาษีนะผมเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาในดวงชะตาของท่าน หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันทางด้านเรื่องสติปัญญา นะผมจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญาหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์เพราะฉะนั้นสติปัญญาของท่านกำลังจะริเริ่มเริ่มต้นสิ่งใหม่ ไม่ว่าจะมีอะไรมาปิดกั้นทางด้านเรื่องสติปัญญาจะมีคนนำพาความรู้มาสู่ตัวท่าน แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาจะบังเกิด ครับถ้าท่านทำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์หรือว่าทำสิ่งใดจะประสบความสำเร็จ ผมจะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะว่าปู่ฤาษีมาเปิดทางให้กับท่านแล้ว หนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่น จัดหนักจะเต็มตกตำแหน่งบรมครูเพราะฉะนั้นดวงนี้นะครับผมครูบาอาจารย์ครอบลงมาที่ตัวท่านแล้วจะเจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาครอบครัวไว้ แล้วผมยะมหังครัวจาริยังสลังกโตมีนาสกาตังครัวจาริยังบบูชามิ ทุติยมปิยะมังกัวจาริยังสลังกโตมีนาสกาตังครัวจาครัวจาริยังอบูชามิ ตาติยมปิยะมังกัวจาริยังสลังกโตมีนาสกาตังครัวอาจาริยังอบูชามิ ครอบลงมา โอมกูจะครอบฟ้าและแผ่นดินกูจะครอบพระสมุทรและสายสิญกูจะครอบไปอินและพระพรหมกูจะครอบไปยมและประการครอบลงมา ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตานี้เปิดไพ่เสี่ยงทายในตำแหน่งดวงชะตาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน ตกตำแหน่งพระศรีวลีเถระครับ ครับผมสาวกของพระพุทธองค์เราต้องวางไว้เหนือเศียรหัวนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่เหนือเศียรหัว ครับผมถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาหนึ่ง ขาดไม่ได้เลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขาดไม่ได้เลยนะเป็นที่พึ่งของเรา นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับผมนะครับ พระศรีวลีเถระเกิดขึ้นในตำแหน่งก็แปลว่านะครับผมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เราจะเฮงจะรวยจะปังจะผสมเลย นะครับผมสวดคาถาพระศรีวลี ศรีวลีจะมหาเทโรยะกาเทวาภิปูจิโตโซโลโหปัญญาธิบหิ อหังวันทามิตังสถา ครับสวดขึ้นมานะครับผมขอบารมีขึ้นมา ดวงชะตาท่านจะได้มีแก้วแหวนเงินทองไม่ดีจินดาจะร่ำรวย ด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว ท่านจะเฮงท่านจะรวยท่านจะปังท่านจะประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น จงดึงดูดพลังแห่งสวรรค์ หนุนนำโชคชะตานะครับพลิกเปลี่ยนแปรผันในดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค เราผมก่อนอื่นเราต้องเปิดดวงชะตาตัวเองให้ได้ก่อน เราถ้าเปิดไม่ได้จะเป็นยังไงล่ะ ชีวิตก็มอยมวยมาลายหายไปสิ้นก็ต้องเป็นคนพ่ายแพ้ นั่งมองคนอื่นรวยเอารวยเอาอย่างนั้นเราไม่ทำเอาคนอื่นเขานะผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินเข้ามาเป็นล้านล้านเราก็ต้องทำได้ เพราะว่าดวงชะตาเราไม่ใช่ตกตำแหน่งไม่ดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาวันนี้ถือว่าเป็นวันดีของท่าน ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น จะนำพาซึ่งความสำเร็จ เราเข้ามาสู่ในดวงชะตาของท่านแล้ว เราเปิดไพ่เสี่ยงทายตกตำแหน่งพระแม่อะไร พระแม่สรวารติวรดี ครับผม ครับตกตำแหน่ง ศิลปะบริสุทธิ์นะครับผมโดนบันดาลทางด้านเรื่องบรรเลงเพลงแห่งความ รักแล้วก็ศิลปะ ครับโดนบันดาลครับผมให้ท่าน ทำเกี่ยวกับเป็นนักแสดง อินฟูนักร้อง ยูทูบเบอร์นะครับเฟซหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เรานำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านแต้มเต็มที่ เราผมพระแม่เมตตาคุณแล้วนะครับจัดหนักเลย ไม่ต้ององค์ไม่ต้องอายแล้วไม่มีใครสนใจท่านในโลกนี้แล้ว เราผมทำไปเถอะครับทำแล้วรวยทำแล้วเฮงทำแล้วคุณมีความสุขทำแล้วคุณได้เงินได้ทองทำเลยพระแม่เมตตาแล้ว ท่านจะพูดอะไรพูดแต่สิ่งดีงาม ท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นับสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแก้วแหวนเงินทองเพชรดีจินดาบังเกิดขึ้นกับท่านต่อแต่นี้ไป นับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะครับ ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายขอทำนายว่าดวงเนี้ยถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาแล้ว ใครจะกดดวงชะตาท่านก็กดไม่ลงนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สวัสดีครับ